ที่น้ำมันแห้งเลย
ที่ที่น้ำมันแห้งเลยสะพาน
ใช่
ที่น้ำที่แล้วมันแห้งเขาซอกเสร็จแล้วเนี่ย นี่มันค้างเลยคุณชายมา
เขาชอบอันนี้เหรอเป้า เนี่ยเสร็จที่ไหนยังไม่เสร็จ
โอ้ย ไม่ได้บรรยายไปหนึ่งนาทีหนึ่งวิ ก็ อันนี้ก็คือ แพ แพที่ ตอนน้ำเยอะๆก็ แพพวกนี้ก็ไป ลอยไปลากไป นี่เป็นสะพานมอญแอเรียของสะพานมอญ
ก็เราจะถ่ายรูปบนสะพานแล้วตอนนี้เราจะถ่ายได้ยังไง เสาสะพานขึ้นไปอะไรงานเนี้ย เนี่ยขึ้นตรงเนี้ย เนี่ยมันมีทางเดินตรงนี้ ป้าป้าขึ้นข้างบนเถอะ เราจะได้ขึ้นไปบนเดินบนสะพานเดี๋ยวฝนมาแล้วรีบไปเถอะ
ไปตรงไหนก็ได้ที่มีเบียร์เย็นๆน่ะ
รถไฟนึกว่าเขาไม่มานี่
สวยจริงนะเนี่ย
ยืนถ่ายอยู่นู่น
<laughs> สวย ใช่ เราไม่ใช่บ้านเรา นานๆเรามาที
เดี๋ยวเอาไปอวดพวกนั้น แม่ก็ไม่ไปฮะ
อืม อืม เมาก็เมา ให้ลุงใหญ่เดินขึ้นเขา ภูเขาสูง แผ่นดินกว้างทางรก ก็ยังไหวอยู่นะ ได้อีกสักกระป๋องนึงคงจะดีอ่ะ เฮ้ย หมวยเราไปนั่งเรือเที่ยวไม่ดีหรือ
นั่งนั่งเรือเที่ยวไปดูวัดรู้ป่ะ
เออ
ไปดูวัดกลางน้ำอ่ะ
เออ
ไปติดต่อวัดเที่ยววัดกันก่อนดีกว่า
เอาแล้วนี่มันลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวที่ขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งลง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นแล้วลงเลย ลงทางนี้ลง ไม่เอาเดี๋ยวขาดทุน หนึ่งรอบ
ถ้าพวกที่ออกมาลงแพแล้วไปไหนนานๆถึงจะเอารถลงมาจอดตรง
ให้ดู